ห้ามบอกคนอื่นนะคะ
คิดยังไงกับคนที่เขาก็จะชอบบอกว่าเออคนขายสกินแคร์ก็เข้าคลินิกกันทั้งนั้นแหละ
แล้วแต่เขา แล้วแต่เขาแต่เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ ถ้าเราเลือกที่เราจะแบบโกหกลูกค้าตั้งแต่แรกอะมันก็คือโกหกตลอดไป ถ้าเราจะเอาความสบายใจเราก็ต้องพูดความจริง แต่ถ้าแบรนด์เราบอกว่าเราขายความจริง แล้วเราโกหก มันก็แปลกปะแต่ตัวโมสำหรับโมรู้สึกมันอึดอัด ถ้าโมทำแบบนั้นโมคงอึดอัดมากแบบ จะต้องมาแบบเพื่อนคะโมไม่ได้ไปฉีดหน้าเลยนะคะ แล้วแบบแล้วคือไง วันที่ไปฉีดหน้าคือต้องใส่ hoodie เออเดี๋ยวโดนแฉว่าต้องแบบอบแอบแอบซ่อนๆแล้วบอกหมอว่าห้ามบอกคนอื่นนะคะ ความลับไม่มีในโลก ถ้าเคยทำอะไรทุกคนรู้หมด ถึงคิดว่าไปฉีดต่างประเทศคนจะไม่รู้หรอ คนไทยพืบเดี๋ยวนี้โซเชียลมันไวมาก โมอะระวังเรื่องพวกนี้มาก แบบกลัวมาก เพราะเคยถึงขั้นสมัยเมื่อก่อนที่ทำช่องแดง ก็มีคนมาที่บ้าน
มาทำไมอ่ะ
เขารู้บ้านเรา โดยที่เราไม่ได้เคยบอกใครแต่เขาก็รู้บ้านเราว่าบ้านเราอยู่ที่ไหนบ้านที่เท่าไหร่เขาถึงบอกไงว่าความลับมันไม่มีในโลก